สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิมวันนี้ลุงจะพาไปลองทำ กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยดำ แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดู อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มี กระเทียมพริกไทยรากผักชี น้ำตาลทรายซอสปรุงรส กระเทียมสำหรับเจียวโรยหน้าน้ำมันหอย น้ำมันงา แล้วก็กุ้งพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา พร้อมแล้วเราเอาพริกไทยไปคั่วก่อนแล้วค่อยเอาไปโขลกมันจะได้หอม เอาละหอมแล้วเดี๋ยวเราเอาไปโขลกกัน เดี๋ยวเราเอากระเทียมไปเจียวก่อนเอาไว้โรยหน้า เอาไฟกลางๆไม่ต้องแรงมาก ทุกอย่างพร้อมแล้วลุยเลย กระเทียมรากผักชี เอาไปโขลกแล้วใช้น้ำมันเก่าเลยน้ำมันที่เจียวกระเทียมนี่แหละ ผัดผัดกระเทียมรากผักชีให้หอมเลย ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่น้ำไปหน่อยมันจะแห้งไป เพิ่มน้ำไปอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะแห้งไป น้ำมันงาใส่ไป ซอสปรุงรสใส่ไป น้ำมันหอยใส่ไป พริกไทยดำใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ลุงชอบเลยใส่เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน เอาละใช้ได้ละเอาแค่นี้แหละปิดแก๊สเลย เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ กุ้งกระเทียมพริกไทยดำ แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงก่อนจากกันวันนี้ลุงขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแน่เด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย